สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ มาเจอกับเพลงแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเพลงก็จะมาทำคลิป how to ลดพุงแบบไม่ออกกำลังกายไม่อดอาหาร เนื่องจากเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็คือกินตามใจปากมาก กินแหลกมากนะคะ ก็คือปล่อยตัวปล่อยใจมากเวอร์ กินทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ แล้วแบบคือช่วงนั้นคืออึดอัดตัวเองมาก พุงป่อง แล้วก็คือตัวบวมตัวหนามากนะ แต่แบบเออตอนนี้มันก็คือยุบลงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดู before after ก่อน นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นรูป before after นะ คือแบบก่อนกับหลังก็คือเห็นแบบว่าชัดเจนมากอะ่ะ เพราะว่าตอนแรกคือแบบพุงค่อนข้างที่จะป่องนะคะ แล้วก็ตัวแบบบวมบวมบวมยังไงก็ไม่รู้อะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือยุบลงไปนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็มีหลายคนนะคะ ทักเข้ามาขอ how to เพลงแบบเยอะมากๆนะคะ ขอวิธีลดพุงหน่อยอะไรแบบนี้นะ เพลงก็เลยเออมาทำคลิปสรุปให้ฟังเลยดีกว่า ก็คือรวบรวมไว้อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ เป็นแบบวิธีที่ง่ายมากๆ แล้วก็ทำตามได้เลย มาเริ่มที่วิธีแรกกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือเป็นวิธีที่แบบคุมอาหารนะคะ วิธีนี้คือเบสิกมากแล้วก็ง่ายมากๆเลย ก็คือเพลงอ่ะจะลดปริมาณแบบของหวานลงนะคะ กินหวานให้น้อยลง แล้วก็ของมันของทอดอะไรแบบนี้คือหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะ หรือว่าแบบเออกินให้แบบนานๆทีกินอะไรแบบนี้ ส่วนน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ย คือเพลงอ่ะเป็นคนที่ไม่กินอยู่แล้วนะ คืองดได้งดไปเลยนะน้ำอัดลม ส่วนพวกน้ำหวานนะคะ ก็คือเออหลายๆคนอาจจะติดน้ำหวาน หรือว่าเพลงนะบางทีก็คืออยากกินน้ำหวานเหมือนกัน แต่ถ้าคือถ้าจะกินอ่ะในช่วงที่แบบเรากำลังลดพุงลดน้ำหนักอยู่อะไรแบบเนี้ย คือแนะนำให้สั่งแบบหวานน้อยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เออสั่งหวานน้อยไว้ก่อนอะทุกอย่างอะไรก็ช่างนั่นแหละ แล้วก็ลดปริมาณแป้งลงนะคะ คือเพลงอะจะลดแป้งลง คือวันหนึ่งเพลงก็จะกินแป้งแบบมื้อใหญ่หนึ่งมื้อนะคะ คือเอาง่ายๆเราไม่จำเป็นต้องงดเลยแป้งอะคือแบบเราเลือกกินได้แล้วก็แบบยังไงอะกินในปริมาณที่น้อยลง เพราะว่าแป้งเนี่ยก็คือ ให้พลังงานแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเรากินเป็นขนมปังโฮลวีตอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็ดีนะ หรือว่าจะเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยก็ตาม คือเราไม่จำเป็นต้องแบบคลีนจ๋าไปเลยอะไรขนาดนั้น แต่แบบเออเพลงก็ยังแบบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บยวน หรือว่าขนมปังอะไรอย่างเงี้ยก็คือกินได้บ้างนะคะ คือเราแบบไม่จำเป็นต้องไปเอองดไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวมันจะเครียดเอาซะเปล่าๆ วิธีที่สองนะคะ ก็คือทำ ไอ เอฟ นะ เพียงทำแบบ สิบหกแปด นะคะ คือ ไอ เอฟ เป็นวิธีที่แบบแนะนำมาก อันนี้คือทำง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกด้วย คือเวลาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน แบบว่าเราสะดวกเวลาไหนก็ทำเวลานั้น อย่างเพียงทำ สิบหกแปด ก็คืออด สิบหก ชั่วโมง กินได้ แปด ชั่วโมงนะคะ ก็แล้วแต่วัน บางวันเพียงก็เริ่ม สิบ เริ่ม เก้า แล้วแต่ นั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่คือแนะนำให้เริ่มเป็นเวลาเดิมๆไปก็จะดีกว่านะ แบบสม่ำเสมออะไรประมาณนี้ วิธีที่สามนะคะ การดื่มน้ำเปล่านั่นเอง คือวิธีนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบเออเบสิกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเพียงกินวันละ สองถึงสาม ลิตรนะ เพียงกินขวดลิตรขวดใหญ่อะไรแบบเนี้ย คือกินแบบจิบไปเลยตลอดทั้งวัน คือเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเออกินทีเดียวแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย คือไม่จำเป็นต้องกินแบบนั้นนะ คือแบบค่อยๆกินก็ได้นะคะ กินให้แบบไปเรื่อยๆทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย กินบ่อยๆ จิบบ่อยๆนะ เพราะว่าการกินน้ำเปล่าเยอะเนี่ยก็จะช่วยขับโซเดียมด้วย วิธีที่สี่นะคะ การขับถ่ายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆของคนที่กำลังจะลดน้ำหนักลดพุงนะคะ เพราะว่าต่อให้เราเนี่ยสรรหาวิธีมาแบบลดน้ำหนักลดพุงมากแค่ไหน แล้วแบบเราไม่ขับถ่ายเลยอะ พุงมันก็ยังจะแบบป่องอยู่ดีอะ เพียงเคยลดน้ำหนักเว้ยทุกคน แล้วแบบยังไงอะ มันไม่ขับถ่ายขับถ่ายยากอะ สุดท้ายนะก็แบบโอ้โห ลดมาตั้งนานพุงแบบยังไม่ยุบเลยอะมันยังป่องแบบยังบวมยังหนาอยู่เลย นั่นแหละการขับถ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆทุกคนดีท็อกที่เพลงกินอยู่นะคะ เป็นของแบรนด์ S b e l l y เลยแบรนด์นี้นะคะ อันนี้คือ ผู้ช่วยชีวิตเรามากๆในการลดน้ำหนัก เพราะว่าเพลงเนี่ยขับถ่ายยากจริง เพลงแบบไปหา search หาแบบวิธีการลดพุงวิธีการเออช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้นนะคะ แล้วเพลงเจอคนกินตัวนี้เยอะมากๆนะ เพลงก็เลยแบบไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะ ศึกษาข้อมูลมาพอสมควรก่อนที่จะกิน คือเจ้าของแบรนด์เนี่ยน่าเชื่อถือมากๆนะคะดีท็อกเป็นสูตรของคุณแม่ของเจ้าของแบรนด์นะคะทำมาจากสมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแบบเพลงชอบอะไรที่มันเป็นแบบสมุนไพรมาก เพราะว่าเออมันรู้สึกว่าแบบออร์แกนิกธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ เพลงกินวันละสี่เม็ดก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเพลงเป็นคนที่แบบขับถ่ายยากนะ ก็เลยต้องแบบเออกินสี่เม็ด ตอนนี้เพลงกินมาสองซองแล้วนะสองซองนี้ คือตัวนี้เนี่ยกินแล้วแบบขับถ่ายดีขึ้นมากจากคนที่แบบไม่ถ่ายเลยแบบอาทิตย์นึงถ่ายทีหรือสามวันสี่วันถ่ายที คือเพลงกลายไปแบบว่าเออกินแล้วคือต้องลุกมาเข้าห้องน้ำตอนเช้าทุกวันอะไรเงี้ย คือรู้สึกว่าเออมันโล่งมันสบายมันได้แบบขับของเสียออกจากลำไส้อะ คือถ่ายแบบถ่ายหมดท้องอะทุกคน แล้วก็ไม่ปวดบิดไม่มวนท้องเหมือนแบรนด์อื่นเลย เพลงกินของแบรนด์อื่นอะเพลงเคยลองกินใช่ไหม มันรู้สึกว่าแบบมวนท้องตลอด รู้สึกแบบปวดบิดมากเวลาถ่ายอะ แล้วรวมถึงแบบมันเวียนหัวด้วยอะทุกคน ใครเคยเป็นบ้างแบบกินดีท็อกแล้วแบบเวียนหัว แต่ตัวเนี้ยไม่เป็นนะคะ อันนี้คือกินได้แบบง่ายมากๆ หลังจากกินตัวนี้นะคะ คือพุงก็ยุบลงเร็วมากนะ เพราะว่าขับถ่ายดีขึ้น เหมือนแบบเขาขับของเสียของแบบอะไรอย่างเงี้ยที่ตกค้างอยู่ในลำไส้เนี่ยออกมานะคะ คือบอกเลยว่าการกินดีท็อกเนี่ยสำคัญจริงๆ จากใจคนที่แบบไม่ขับถ่ายมามากสุดคือสองอาทิตย์ทุกคน คือเป็นอะไรที่แบบทรมานมาก ตัวบวมมาก บวมอืด ใครที่ขับถ่ายยากแบบเพลงนะคะ จะเข้าใจปัญหานี้เลย วิธีที่ห้านะคะสำหรับคนที่แบบอยากขยับตัวบ้างอะไรแบบนี้เบาๆนะคะสำหรับคนขี้เกียจ คือเหมาะกับคนขี้เกียจอย่างเรามาก เป็นวิธีที่แบบแค่แบบเกร็งหน้าท้องอ่ะทุกคน นี่เลยนะคะคลิปนี้คือแบบใครที่อยากทำก็คือแนะนำอันนี้คือ work นะคะ ลองไปทำดู นี่ก็เป็นห้าวิธีนะคะ ที่เพลงทำตอนที่แบบช่วงลดพุงนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบทำแล้วเห็นผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอแค่แบบทำตามห้าข้อนี้คือแบบมันง่ายมากๆ เหมาะกับคนขี้เกียจมากๆ อันนี้คือย้ำเลยนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย